สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมากด rank นะครับนะ rank ก็เพิ่งทำการ re-rank ได้ไป 1 วันนะครับทุกคนก็นี่ฮะเกมแรกประเดิมเลยนะดิวิชั่น3นะครับก็เพิ่งขึ้นมาหมาดๆเมื่อกี้นะฮะไหนทุกคนอยู่ rank อะไรกันบ้างแล้วนะครับหรือว่ารีไปอยู่ rank ไหนก็เม้นพูดคุยกันได้นะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูทีมกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเอาเซตนี้ลงเลยนะฮะดูทีมตรงข้ามนะครับก็ประมาณนี้นะกับ line up ทีมตรงข้ามนะฮะ โอเค ก็ เดี๋ยวเอาตัวนี้ลงแล้วกันมันจะได้แบบ ฟิตๆหน่อยนะฮะพลังจะได้ boost ขึ้นมาเพิ่มหน่อยนะครับก็การตั้งค่าโค้ดก็ตรงนี้นะก็ประมาณนี้ครับผมโอเคเดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมไปใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองขอแนะนำ The Hunt Shop ถูกกว่าเติมเองมากนอกจากนี้ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายที่สำคัญนะครับเปิด 24 ชั่วโมงเพจผู้ติดตาม 1.8 แสนขึ้นไปปลอดภัยแน่นอนสำหรับใครที่สนใจกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยอย่าลืมนะครับ The Hunt Shop มาครับผมก็ rank ก็เพิ่งได้ทำการรีไปเมื่อวันที่ 4 นะครับอันนี้ก็ผมตอนนี้อยู่ดิวิชั่น3แล้วทุกคนเนาะตอนนี้อยู่ rank อะไรกันมั่งหรือว่ารีไปอยู่ rank ไหนกันก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ไปครับเคลียร์ก่อนนะทีเด็ดลูกสูตรไปเอ็มบัปเป้เป้ให้เลเอาแต่วิ่งมาแล้วครับหลุดจริง เดี๋ยวปัดไกลมาเนม่าแปะเรียบร้อยครับ tap in ครับสวยๆฮะ ในนาทีที่ 2 นะสูตรทีเด็ดลูกเขี่ยเราก็ยังคงใช้ได้เหมือนเดิมนะทุกคน สำหรับใครที่กำลังหาแผนหน้าคู่เล่นนะครับผมก็แนะนำแผนนี้เลยนะเล่นง่ายมากๆทุกคน 4-2-2-2 นะครับถ้าใครอยากได้ตามผมก็
Sencillamente
แผนของแมนยูนะตอนนี้ไม่รู้ว่าตอนนี้
siempre un paso por delante del resto, siempre más veloz,
เปลี่ยนเป็นยังไงหรือ เปล่าเลยนะครับแล้วก็ลองเลือกเป็นแมนยูดูนะฮะ
más astuto, está jugando su partido
มาครับลุยกันต่อครับ
desde antes que los demás.
บอลอยู่ที่ลูดิเกอร์มาที่โรดิเกอร์มาที่เบลลิงแฮมเดี๋ยวการเล่นในครั้งนี้เราจะไม่เน้น pressing ไวนะทุกคนเราจะเล่นตามคอนเซปต์เลยนะครับก็คือ
Y buena ubicación para controlar y definir.
รับ รอสวน นะครับ เราจะรับรอสวนนะเมื่อเราได้บอลเนี่ยเราจะทำการบุกตอนนั้นนะครับส่วนเขาบุกมาเนี่ยเราก็จะไม่เข้าไวนะทุกคน
Rival, pero tranquilo,
เราจะทำการดึง ธงดึงเชิงไว้นะครับรอเอาลูกบอลนะนี่เป็นนี้ครับไปครับสวนครับ
todavía queda mucho.
เลอาโล่งๆไปให้เลอาครับนี่ฮะเราจะเล่นอย่างนี้นะทุกคนการเล่นหน้าคู่แบบ quick counter นะครับสไตล์รับรอสวนปาดมาที่เป้เรียบร้อยฮะ2-0ในนาทีที่13ครับนี่เห็นไหมเราไม่ต้องไป pressing ไว้ให้แบบนักเตะเราเหนื่อยเลยนะทุกคนเราก็แค่ รอนะครับนะนี่เล่นเกมรับแบบง่ายๆนะทุกคนนะดัก match up เดาคาดใจนะครับว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีแนวโน้มที่จะจ่ายไปให้ทางไหนมากที่สุดดีมาตอนนี้ลุมผมตัดได้เนาะอันนี้ก็ ว่าจะยัดลองเสี่ยงดูนะครับเผื่อมันทะลุนะฮะแต่ก็ไม่นะครับผมไม่เป็นไรนะเอาใหม่ครับ
No lo cerró nadie.
เวลายังมีครับ
Tuvo todo el tiempo del mundo para definir.
2-0 นี่อย่าเพิ่งได้ใจไปนะทุกคนนะเพราะว่าเวลายังมีอีกเยอะนะครับใครจะไปรู้ว่าอาจจะโดนยิงตีเสมอหรือยิงนำแป๊บเดียวก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เล่นพยายาม safe กันด้วยนะครับอย่าได้ใจเวลานำเยอะนะไปครับลูกนี้หลุดแน่นอนหักลงล่างปาที่เนม่ามาเนม่าวิ่งมาปาดมาให้ตัวนั้นยิงเป้เอ้าเฮ้ยเข้าเฉย ว่าอะไรวะคนดูเข้าเฉยเลยครับโอ้โห คนยิงยังไม่คิดอะว่ามันจะเข้านะฮะ มาครับเป็นฝั่งเขี่ยของทีมตรงข้ามนะ เขาก็เหมือนจะไม่ได้เล่นเร็วมากนะครับเขาก็เหมือนทำการค่อยๆขึ้นบอลนะเราก็ไม่ต้อง กดดันไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบ pressing บอลไวนะตอนนี้เราก็ นำเขาอยู่นะครับแล้วก็เล่นเกมรับง่ายๆไปก่อนนะฮะ
Superiores en este tramo del partido.
มาที่เนย์ม่าร์ครับ
Aprovechan este momento.
บอลจ่ายมาที่กองหน้าและโอ้โหแล้วไปปล่อยให้เขาเล่นง่ายเกินนะได้มีโอกาสปั่นเลยทีนี้โดนเลยครับ พลาดจนได้ฮะในนาทีที่28นะครับ3-1นะ โอเคก็ยอมรับไปนะครับนะเราเล่นพลาดเองเนาะก็ไม่คิดว่าเขาจะจ่ายยัดมาตรงๆแล้วมันหลุดได้พลิกยิงง่ายขนาดนั้นนะครับไม่เป็นไรมา ดูกันต่อครับ ลองทีเด็ดลูกเขี่ยวของเราเหมือนเดิมนะ
Jugadores con estas condiciones.
แต่ไม่ได้นะรอบนี้
Lo dejaron solo, nadie le salió el cruce.
โดนติดก่อน โอเค
Eso es un desajuste imperdonable.
เหมือนเดิมครับตามคอนเซปต์เราก็เล่นเน้นรับรอสวนนะครับสไตล์ 4-2-2-2 quick counter นะ หรือใครอยากจะเล่นแบบสไตล์ pressing ไวสวนไวอย่างนั้นก็แล้วแต่ชอบเลยนะครับส่วนตัวผมเล่นอย่างนี้นะเกมนี้ มาครับบอลอยู่ที่โรดี้ครับ มาอยู่ที่เอ็มบัปเป้เป้วนหาช่องมาที่เบลลิงแฮม เบลลิงแฮมวนเหมือนจะตัดสินใจยิงเองครับแต่ก็พลาดฮะ บอลอยู่ที่เฮอร์นันเดสโรดิเกอร์ย้อนหลังมา เคนบาเออร์จ่ายติดครับเอ็มบัปเป้กระชากใช้ความเร็วครับจังหวะหลุดเดี่ยวนี้พยายามมอง minimap นะทุกคนนะนี่ฮะ ถ้าผมไม่มอง minimap นี่ผมไม่รู้เลยนะครับว่าเขาตัดประตูมานะครับไม่งั้นเราอาจจะโดนประตูเอาบอลคาเท้าได้หรือว่าโดนประตูพุ่งใส่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็จังหวะหลุดเดี่ยวให้คิดไว้เลยนะครับว่าทีมตรงข้ามเนี่ยดึงประตูออกมาแน่นอนนะครับตัวตาชำเลืองมอง minimap นะครับแล้วก็อีกสมองชูซี่อีกหนึ่งก็คิดรอเลยครับว่าจะจ่ายไปให้ใครนะ
Con ese
<laughs> จ่ายแล้วแบบมันหลุดได้ยิงเลยนะทุกคนโอเคก็เหมือนตัวอย่างที่ทำไปเมื่อกี้นะครับ
mínimo traspié
มาฮะ
para lanzarse al ataque en velocidad.
มันอยู่ที่เฮอร์นันเดสครับทุ่มมาที่รูดิเกอร์เนม่า
Evidentemente le funciona.
เอ้า อะไรครับโอเคตัดได้จ่ายขึ้นหน้าก่อน มีช่องว่างครับเปโร่วิ่งมายกให้เลอาข้ามฟากเลอาท่าอะไรวะนะเอ้าเข้าเฉย <laughs> อะไรวะ รู้สึกว่าเกมนี้ ท่าพิสดารเยอะเหลือเกินนะครับนะจะเข้าก็เข้าเฉยเลยนะครับ เมื่อกี้นี่คิดในใจแอบแป้วแล้วทุกคนนึกว่าจะยิงไม่ได้แล้วนะครับนะ มาบอลอยู่ที่เฮอร์นันเดสครับเนย์มาร์ตัดได้ เนี่ยเราก็เล่นอย่างนี้แหละทุกคน
De cómo se tiene que hacer un contraataque.
เน้นรับเป็น หลักนะครับ แล้วก็หลังจากได้บอลก็รีบจ่าย ให้แนวรุกนะอย่าไปจ่ายแบบได้บอลแล้วแบบไปจ่ายย้อนลงย้อนหลังอะไรเงี้ยไม่เอานะครับเดี๋ยวมันได้เซตเกมกันใหม่นะครับเพราะฉะนั้นก็หลังจากได้บอลก็พยายามจ่ายให้แนวรุกของเรานะครับกลางรุกกองหน้าต่างๆนะครับผม
Sacar el pie del acelerador.
อันนี้ก็ตัดสินใจช้าไปหน่อยทุกคน ตัดสินใจช้าเกินโอเคไม่เป็นไรนะครับตอนนี้ก็นำมา ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วแหละโอกาสแพ้ก็มีน้อยมากนะครับดูจากลูกเกมสังเกตได้ว่าเราเนี่ยโอกาสการจ่ายบอลเนี่ย20กว่าครั้งเองครับเกือบ30นะแล้วก็สำเร็จไปทั้งหมด23ครั้งนะครับนะก็คือจ่ายบอลให้กันน้อยมากนะครับเพราะว่าเราเนี่ยเล่นเน้นรับแล้วก็รอสวนไว้นะฮะ โอเคก็ไม่มีปรับอะไรมากครับผมลุยกันต่อครับครึ่งหลัง มาครับเริ่มกันที่ครึ่งหลังต่อฮะ5-1นะตอนนี้ เขาก็เหมือนจะเล่นเซตบอลช้านะ เราก็ไม่ต้องไปเล่นเร็วนะครับผมนะ แล้วก็พยายามเล่นตามคอนเซปต์เดิมแล้วนะครับถ้าเรายังเล่นแบบเดิมแล้วก็ยังเล่นได้ดีอยู่นะครับเราก็ยังไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรมากนะสไตล์การเล่นต่อเกมนะฮะ เดี๋ยวอยู่ที่เบลลิงแฮมจ่ายติดมาที่มาเก แล้วก็จ่ายมาที่เปโลเลอาเห็นเป้วิ่งจ่ายมาแต่ช้าไปหน่อยฮะ โอเคเอาโอเคก็ไม่โอเคแล้วครับอันนี้เริ่มไม่โอเคละ นะ โอเคบอลมาที่เนย์ม่าร์ครับ จ่ายยามาที่กองหน้าเปเราตักบอลได้ครับ ขึ้นหน้าไปก่อนนะ นี่ฮะได้บอลพยายามจ่ายให้แนวรุกนะครับทำชิ่งไปเลยครับ ลุมมานิเก้หลุดมายังไงจ่ายขึ้นบนทำไมไม่แทงให้ในเอ็มบัปเป้โอ สมองคิดอย่างทำอย่างครับผมนะโอ้โหไม่ประสานงานกันเลยนะครับโอเคเมื่อกี้ก็เป็นความโลกของผมเองนะที่ไม่รอบคอบพอนะแบบว่าใจร้อนนะ ไม่เป็นไรครับบอลอยู่ที่เอ็มบัปเป้ครับ แหมเห็นไหมเมื่อกี้นี่คือผมเดานะทุกคนว่ามันมีอยู่2อย่างที่เขาอาจจะทำนะครับ1ปาดบอลเลียดๆเข้ามายัดยิงนะ2ก็เปิดบอล มายิงครับหรือคิดอีกแบบหนึ่งเขาก็อาจจะวนบอลบางเหลี่ยมแล้วก็ วิ่งมายิงเองนะครับแต่แบบนั้นมันมีเปอร์เซ็นต์น้อยนะที่เขาจะทำก็เลยคิดเป็น2อย่างไปก่อนก็เลย match up รอนะฮะ ประมาณนั้นทุกคนก็เวลาเล่นก็พยายามสังเกต การเล่นของคู่ต่อสู้ด้วยนะว่าคนที่เราเจอเนี่ยเขาเล่นเป็นแบบไหนนะครับเนย์มาร์ล็อกหลบจ่ายย้อนมา first time shot ยิงติดเขาโอ้โห เมื่อกี้นี้ฝ่ายตรงข้ามกด match up รอไว้นะครับมันก็เลยเมื่อมีวิธีบอลมาใกล้ตัวที่ match up นะครับก็เลยทำให้การ skill blocker ทำงานนะครับผมนะก็คือบังบอลนะครับทุกวิถีทางนะฮะไปครับ far post แล้วก็เปิดแรงๆยัดๆไปที่เสา2ครับเปิดมาลุมเล็กเคก็ไม่ แต่ว่าลายลุมกับลายซัมเมอร์มันยืนลายเดียวกันเลยนะครับผมนะมันก็เลยเป็นข้อได้เปรียบของประตูไปนะครับได้ขึ้นมาเอาก่อนนะ ไปครับจ่ายบอลขึ้นหน้าไปก่อน มันอยู่ที่เอ็มบัปเป้ไป จ่ายทะลุช่องมาติดฮะ โอเคครับเหมือนจะโดนสวนนะใจเย็นนะทุกคนดึงตัวหลุดตำแหน่งกลับก่อนครับโอเคแล้วก็ match up รอฮะโอเคตัดได้ทะลุช่องมาเอ็มบัปเป้ปาดมาที่ลูมิเก้ยิงเอาเฮ้ย อะไรวะมัน อะไรวะโอ้ยตายแล้วนะฮะโอเคไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่ามีโอกาสเกิดขึ้นนะครับแทบทุกเกมอยู่แล้วนะการยิงไม่ตรงยิงไม่เข้าแบบนี้นะครับก็ไม่เป็นไรเราไม่ได้มี ความรู้สึกทุกข์หรืออะไรมากครับเพราะว่าตอนนี้เราก็ค่อนข้างนำมาเยอะอยู่นะครับ5ประตูเลยนะก็ตามสไตล์ครับเล่นเหมือนเดิมครับไม่ต้องไปปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นครับถ้าเรายังเล่นแบบเดิมแล้วการเล่นของเราเนี่ยยังทำได้ดีอยู่นะครับหรือว่ามันไม่ได้แพ้การเล่นทีมตรงข้ามนะ ไปครับราฟาเอล เลอา เล่นขึ้นหน้ากับเอ็มบัปเป้ฮะ จ่ายมาที่เปโรลุมรอนักเตะขึ้นมาจ่ายเปโรแต่เปโรวิ่งไม่ทันนะ
Fue muy clara.
มันไม่ใช่ตัวลุกจ่าด้วยแหละครับมันเป็นตัวชงออกบอลนะ เอาจังหวะนี้เราตาโลมาเนม่าเขาน่าจะทู passing เอาไม่ทูอ่ะเขาขึ้นบนนะเอาบนอีกโอเคเดี๋ยวรอดักเลยนะครับดักลูกเปิดนะโอเคครับกันได้ เดี๋ยวเรารีบขึ้นเกมบุกนะฮะแบบราฟาเอล เลอา double touch ลบหนึ่งไปฮะเอ็มบัปเป้ จ่ายคืนมาที่เรอัลมาเรอัลเห็นช่องไปแล้วครับคีเลียนเอ็มบัปเป้เราต้องนิ่งๆหน่อยนะทุกคนหักขึ้น double touch ยิง โกเรียบร้อยครับโอ้โหตามที่คิดไว้เลยนะครับนะก็ หักหลบ1จังหวะแล้วก็ double touch ตามด้วย skill ยิงนะครับ6 ประตูต่อ 1แล้วทุกคนก็โอกาสแพ้ค่อนข้างมีน้อยมากเลยนะ เราก็ไม่ต้องกดดันตัวเองนะครับ ไปฮะ เพโร
Verdaderamente increíble.
ช็อปมาแต่จะไปติดแอคเกินไงจะแบบไปเวโชว์ skill ซะแล้วนะฮะ ไม่เป็นไรครับ เหลืออีก2นาทีเกมจะจบลงครับซึ่งในสกอร์6-1เนี่ยมีโอกาสแพ้น้อยมากฮะ
Ah, bueno, hoy están imparables.
คานาวาโรจ่ายมาที่ชไมเคิล โอเคก็เกมได้สิ้นสุดลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะเราก็เอาชนะมาได้6-3นะครับอันนี้ก็เป็น rank เพิ่งรีวันแรกเลยนะครับก็กดมาเจอคนตึงเยอะมากนะทุกคน พวก D3 D4 นี่แทบจะเป็น D1 ทั้งหมดทุกคนนะในตอนนี้เลยนะครับนะเป็นไงครับทุกคนใครอยู่ rank อะไรกันบ้างแล้วก็เม้นต์มาพูดคุยกันได้นะครับ rank เพิ่งรีไปเมื่อได้มา1วันแล้วนะ ก็สรุปสกอร์ครับเราก็ครองบอลน้อยมากนะแต่ว่าเราเนี่ยจ่ายบอลน้อยเหมือนกันนะเพราะว่าเราเน้นสวนจังหวะเดียวนะครับนี่ ก็ประมาณนี้ครับผม ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับทุกคนนะยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ